สวัสดีครับ วันนี้ในโลกปัจจุบันในการอ่านหนังสือนะฮะเรามีการเปลี่ยนแปลงการอ่านหนังสือจากหนังสือที่เราเห็นอยู่เป็นหนังสือเป็นเล่มนะครับหรือเป็นหนังสือเอกสารที่เป็นแบบนี้ วันนี้เราจะเข้าใจว่าในระบบของเทคโนโลยีของเทคโนโลยี เรามีศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่าแท็บเล็ต ก่อนหน้านี้เนี่ยการใช้งานบนแท็บเล็ตหรือการอ่านหนังสือเนี่ยเราสามารถอ่านหนังสือบนกระดาษจับต้องได้แต่ทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเปลี่ยนไป เรามี mobile นะครับเรามีแท็บเล็ต แล้วก็เรามี การใช้งานบนคอมพิวเตอร์ แต่หลายๆคนเนี่ยในประเทศของเราเนี่ยยังไม่เข้าใจในเรื่องการเรียกหรือการใช้งานของ Digital Publishing ที่ถูกต้อง วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำนะครับว่า Digital Publishing เนี่ย ที่มาที่ไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะลองลองมาดูนะครับว่าที่มาที่ไปของ Digital Publishing เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง Digital Publishing นะครับ ก็คือการผลิตรูปแบบของหนังสือนะฮะต้องการจะกระจายข้อมูลของหนังสือจากการสิ่งพิมพ์ที่เป็นกระดาษ ออกไปสู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ เราเลยเรียกว่า Digital Publishing เพราะว่าคำว่า Publishing แปลว่าการส่งออกการแพร่กระจาย แต่ต้องมาดูที่มาที่ไปของมันก่อนนะครับว่า ไอ้ Digital Publishing เนี่ยมันเริ่มต้นมาอย่างไร หนังสือเล่มแรกที่เราถือว่าเป็น Digital Publishing นะฮะเริ่มต้นจากโครงการของโกเทนเบิร์กนะฮะโดยชื่อว่าคุณไมเคิลฮาร์ตนะครับเป็นคนสร้างสิ่งพิมพ์ระบบ Digital เป็นชิ้นแรกขึ้นมา สิ่งพิมพ์นั้นเนี่ยเป็นหนังสือที่ชื่อว่า The Declaration of Independence นะครับอันนี้เป็นหนังสือเล่มแรกที่เป็นระบบของที่เข้าใจว่าเป็นระบบของ Digital ในปีถัดมานะครับนี่คือตัวอย่างของหนังสือ ส่วนในปีถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่หนังสือหรือ magazine ต่างๆเนี่ย จะมีการใส่ ซี ดี อยู่ด้านหลังหนังสือก็คือ content เนี่ยไม่สามารถจะให้ความรู้ในลักษณะของการเป็น hard copy ได้เต็มที่ จึงเอาข้อมูลบางอย่างใส่ไว้ในแผ่น ซี ดี ในแผ่น ซี ดี นั้นก็จะเป็นพวก content เนื้อหาต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาเช่นเป็นวิดีโอเป็นเสียง แล้วต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บริษัท Adobe System ได้ทำการพัฒนารูปไฟล์ format อันหนึ่งที่เรียกว่าไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ พี ดี เอฟ คือ Portable Document File Format อันนี้คือไว้สำหรับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอ่านไฟล์เอกสารนี้ได้ทุกแพลตฟอร์มนี่คือที่มาของการเริ่มต้นที่เรารู้จักคำว่าเป็น e-book นั่นคือใช้งานของการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เก้าสิบสาม ถัดมานะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็เริ่มมีการผลิตนะฮะเขาเรียกว่าโปรแกรมอันหนึ่งเรียกว่า e-book reader คือโปรแกรมที่อ่าน e-book ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ และช่วงนั้นเนี่ยเป็นปีที่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตถึงทุกครัวเรือน เมื่อก่อนนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะอยู่ในในหน่วยงานหรือองค์กรเท่านั้น แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตในบ้านในในบ้านเรือนของทุกคน แล้วก็เริ่มมีความเข้าใจเรื่องการใช้งานของ World Wide Web หลังจากนั้นก็มีบริษัทที่เปิดให้ดาวน์โหลด e-book ผ่านอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญที่เปลี่ยนแปลงในวงการก็คือบริษัท Amazon เริ่มต้นขายหนังสือออนไลน์ หนังสือออนไลน์ก็คือการสั่ง hard copy แล้วก็สั่งผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มมีนักพัฒนาพยายามจะคิดถึงรูปแบบการอ่านหนังสือแบบใหม่ของอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า e-book นะครับ เป็นรูปแบบมาตรฐาน ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยรูปแบบมาตรฐาน e-book นั้นได้ถูกพัฒนามาเป็นไฟล์ที่เรียกว่า อีพับ ในปี สองพันเจ็ด ต่อมานะครับ เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของมัน เริ่มต้นและเริ่มมีบริษัทที่พัฒนาที่เรารู้จักกันดีคือ Sony Sony เนี่ยได้พัฒนาซอฟต์แวร์ ได้พัฒนาเครื่อง device เลยฮะ คือเครื่องที่เป็นคล้ายๆแท็บเล็ตขึ้นมาอันแรก ใช้เทคโนโลยี e-ink เทคโนโลยี e-ink ก็คือการที่ดูหน้าจอบนแท็บเล็ตแล้วไม่สะท้อน ก็คือจะให้เห็นเหมือนกับบนกระดาษจริง ๆ เลยนะครับ ซึ่ง e เอ่อ e-ink ตัวแรกของที่ Sony วางขายเนี่ยใช้ชื่อว่า Sony Library นะครับในปี สองพันสี่ ถัดจากนั้น Google เริ่มพัฒนาเอกสารพัฒนางานที่เป็น e-books ตอนนั้น Google ใช้วิธีการร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยดัง ๆ ในอเมริกา ที่จะต้องทำงานเอาเอกสารหนังสือต่างๆ ของมหาวิทยาลัยเข้าไปสู่ในห้องสมุดที่เรียกว่าห้องสมุด Digital นะครับก็คือ Google Books เริ่มต้นในปี สองพันสี่ ปีเดียวกันกับที่ Sony ปล่อยตัว The Sony Library ขึ้นมา ถัดมาอีก สอง ปี Sony ก็ปล่อยรุ่นที่ สอง ขึ้นมานะครับ รุ่นที่ สอง ก็คือเออของตัวตัวอ่านเนี่ยตัว device ที่เราเรียกกันเนี่ยฮะออกมา แล้วปีนั้นนั่นเอง Amazon นะฮะเริ่มต้นมาปีใหม่ Amazon ก็เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาที่เรียกว่า Kindle นะครับก็เป็นลักษณะของการเริ่มต้นเป็นลักษณะของตัวเป็นหนังสือที่จะวาง e-book นะครับเข้ามาที่นี่ หลังจากนั้นเราเข้ามาดูต่อครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงให้นักพัฒนาเปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็คือหลังจากที่ Steve Jobs นะ ซี อี โอ ของ Apple ในขณะนั้น ได้เปิดตัวเทคโนโลยีของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ชื่อว่า iPhone ทำให้นักพัฒนาเนี่ยหลายๆคนต้องคิดหาวิธีการแล้วว่าจะทำอย่างไรที่จะให้คนอ่าน หรือคนที่เป็นผู้บริโภคสามารถอ่านในสิ่งพิมพ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้รูปแบบที่ง่ายขึ้น โจทย์ออกมาคำถามก็คือ Apple ได้พัฒนาซอฟต์แวร์ พัฒนาฮาร์ดแวร์ ขึ้นมาพร้อมกันก็คือเป็น iOS ขึ้นมา เป็นซอฟต์แวร์ของ Operating System แล้วก็ผลิต Apple iPad ขึ้นมา ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้แหละทำให้เราเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง อย่างเมื่อก่อนเราจะมองการทำหนังสือ Digital ที่เรียกว่า EPUB หรือ eBook ด้วยการเป็นเรียกว่า Flipbook ซึ่งอันนั้นเนี่ยใช้เทคโนโลยีของ Adobe ที่เรียกว่า Flash นะฮะ แต่เมื่อเมื่อ Apple เปิดตัว Apple iPad จะทำให้ Flash เทคโนโลยีไม่สามารถทำงานได้บน device ของ Apple จึงเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้เนี่ย Apple จึงไม่ยอมใช้ Flash และ Adobe ก็เลยไม่สามารถที่จะพัฒนา Flash เข้าอยู่บน device ของ Apple ได้ จนวันนี้ส่งผลให้ Adobe ได้ประกาศเมื่อปลายปี สองพัน ที่ผ่านมาเนี่ย สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ว่า Adobe ได้ยุติในการพัฒนา Adobe Flash Player นะครับ เรามาดูครับวันนี้ว่าเราพูดถึง EPUB เนี่ย EPUB คืออะไร EPUB ก็คืออิเล็กทรอนิกส์หนังสือที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าจะดูรูปแบบงานนะฮะผมยกตัวอย่างจะเอาตัวอย่างของ EPUB ให้ดูจากในส่วนของ device เรามาดูกันครับว่า EPUB ที่อยู่ใน device การอ่านและการมองเห็นหรือการวิธีการดูเนี่ยมีข้อจำกัดอย่างไร ผมเปิดด้วยแอปพลิเคชันของ Kindle นะครับ เช่นเปิดโปรแกรมเปิดหนังสือขึ้นมาสักหนึ่งเล่ม เช่นหนังสือของ InDesign เมื่อผมเปิดหนังสือ InDesign ขึ้นมา เราจะเห็นว่าลักษณะของ EPUB ก็คือเป็น text นะฮะ เป็นรูปแบบ text อ่านได้นะครับ โดยปกติสามารถเวลาเราตะแคงของ device นะฮะ เราก็สามารถอ่านเป็นแนวตั้งได้ สิ่งที่เป็น EPUB ที่ดีก็คือสามารถทำ mark นะครับทำ mark ไว้ตรงที่ส่วนของด้านบนของตัวตัว document แล้วเรายังสามารถที่ปรับแสงของตัวจอ ปรับขนาดตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นและเล็กลง เปลี่ยน background ของการอ่านเป็นสีขาว หรือ background เป็นสีดำ นี่คือความเป็น EPUB ที่เหมาะสำหรับงานที่เป็นการอ่านหนังสือเรียกว่า long document ดังนั้นในวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่อง EPUB เรามาดูนะครับว่า EPUB คืออะไร EPUB ก็คือรูปแบบของหนังสือนะครับอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นไฟล์หลาย ๆ ไฟล์เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นั้นนะฮะซึ่งมันประกอบไปด้วย เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส อยู่ในนั้นนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือมันไว้สำหรับการอ่านจากซ้ายไปขวานะฮะหรือถ้าเป็นทางด้านของภาษาอาหรับก็คืออ่านจากขวาไปซ้าย แล้วก็ต้องเป็นระบบของมี interactive ได้นิดหน่อย นั่นก็คือ EPUB จริง ๆ คุณสมบัติมันคือสำหรับเป็นงานการอ่านหนังสือ ไม่ใช่เป็นการ play หนังสือ นั่นก็คือในเวลาเราอ่าน EPUB มันเหมาะสำหรับหนังสืออะไรบ้าง EPUB ก็คือจะเหมาะกับหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำคู่มือนะฮะเป็นคู่มือของการเรียนนะครับหรือเป็นหนังสือวรรณคดี ซึ่งหนังสือที่ผู้เขียนต้องการจะเผยแพร่ให้คนและต้องการคนอ่านเนี่ยเนื่องจากหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเขียนข้อความบรรยายได้ครบถ้วน สามารถที่จะคลิกใน อีพับ ตัวนั้นเข้าไปที่ลิงก์เข้าไปที่อินเทอร์เน็ต เข้าไปที่เว็บไซต์ต่างๆ ดูเชื่อมโยงต่อได้ ดังนั้นการจะเป็นหนังสือ อีพับ ถึงแม้ว่าในลักษณะของการเป็น อีพับ เราสามารถใส่ Interactive ลงไปได้ก็ตาม แต่รูปแบบของการเป็น อีพับ ที่แท้จริงก็คือเป็นหนังสือตำรา เป็นหนังสือที่ไม่ต้องการเน้น Interactive เท่าใดนัก เพราะว่าถ้าเราต้องการใช้เป็น Interactive มากขึ้นนั้น จะต้องใช้เป็นรูปแบบอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่า Digital Publishing ที่เรียกว่าเป็น Digital Book หรือเป็น Digital Magazine ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่า Digital Book หรือ Digital Magazine เนี่ยแตกต่างกับการเป็น อีพับ อย่างไร จากตัวอย่างตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูที่ตัวอย่างของตัว Digital Publishing ก่อนนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างของหนังสือที่เรียกว่า Digital Book ซึ่งจะแตกต่างจาก e-book เมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือเราสามารถใช้ลูกเล่นต่างๆ ในการทำหนังสือตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนนะครับหน้าตานะครับ หน้าตาไม่ได้เป็นหนังสือแบบ text แล้ว เมื่อเราคลิกขึ้นมา เราสามารถที่จะย่อตัวหนังสือนะครับ เปิดขึ้นมาสามารถที่จะ play วิดีโอนะครับ เปิดขึ้นมาสามารถที่จะได้ interactive ได้ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าทั้งหมดนี้มันจะเป็นลักษณะของการใช้งานของแอปพลิเคชัน เรามาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่ง เช่นหนังสือ magazine ที่เราเห็นได้ใช้งานทั่วไปคือของ National Geographic อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Digital Publishing ที่เรียกว่าเป็น Digital Magazine นั่นก็คือเมื่อคุณเปิดขึ้นมาหน้าปก ก็จะมี Interactive ขึ้นมาวิ่งผ่านนะครับ เช่นเป็นรูปตัวสัตว์วิ่งผ่านที่หน้าปก สามารถที่จะดูวิดีโอมีคอนเทนต์ต่างๆได้ รูปแบบนี้แหละครับที่จะเรียกว่าเป็น Digital Magazine จากที่เราเห็นรูปแบบของการเป็น Digital Magazine เมื่อสักครู่นี้ เรามาดูสิครับว่าโครงสร้างของการทำ Digital Magazine เนี่ยเป็นอย่างไร นั่นก็คือโครงสร้างของมันเนี่ยก็คือเวลาเราทำการออกแบบหรือจัดหน้าหนังสือขึ้นมา มันจะต้องมีการใส่ Interactive ลงไป ในส่วนที่เป็นสีส้มมันคือ Interactive หลังจากนั้นเมื่อเราทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยโปรแกรมจะทำการ Export นะครับก็คือสั่งให้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นไปอยู่บนแอปพลิเคชัน โดยการแยกเนื้อหาและแยกตัวที่เป็นคำสั่งที่เราเรียกว่า Overlay และตัวหนังสือ เพราะว่าใน device ของเราจะเริ่มต้นจากพื้นของ device การมองเห็นภาพขั้นกลาง แล้วก็การใช้ touch screen แบบข้างบน ดังนั้นสิ่งที่แตกต่างกันตอนแรกที่ผมให้เข้าใจว่า การใช้งานของหนังสือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นหนังสือที่เป็น text แบบนี้นะครับเป็น text แบบนี้ แล้วก็การใช้งานที่เป็น magazine แบบนี้ รูปแบบทั้งสองอันไม่เหมือนกัน อันนี้เน้นเรื่องการอ่าน อันนี้เน้นเรื่องการ play หรือ entertainment เพื่อให้สอดคล้องกับ device ที่ออกมาทุกวันนี้ ดังนั้นเวลาเราต้องการเข้าใจเรื่องการใช้งานของ Digital Publishing ต้องแยกให้ออกระหว่างว่าการเป็น อีพับ คือการหนังสือที่อ่านเอาความรู้เป็นระยะยาวๆ กับหนังสือที่เรียกว่า Digital Magazine หรือ Digital Book อันนั้นเป็นหนังสือเพื่อความบันเทิงมากกว่าเป็นหนังสือเพื่ออ่านเอาเรื่องอย่างเดียว จากที่ผมได้อธิบายที่มาที่ไปของการใช้งานของ Digital Publishing และความแตกต่างกันระหว่าง อี พับ เป็นอย่างไรนั้น จะให้เราเข้าใจว่าอนาคตข้างหน้าเวลาต้องการที่จะสร้างหนังสือขึ้นมาสักเล่มหนึ่งจากหนังสือที่เป็นการอ่านอย่างเดียว เราควรจะต้องมุ่งเน้นไปที่การทำงานของ อี พับ แต่ถ้าเมื่อต้องการที่จะทำเป็นลักษณะของ magazine หรือทำเป็น digital book ที่ต้องการให้มี interactive มากขึ้น เราควรจะทำในรูปแบบของ Digital นะครับ ซึ่งลักษณะนี้เราจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันว่าต่อไปนี้การเลือกสื่อการสร้าง media ต่างๆ ควรจะเลือกให้ถูกประเภทและถูกหลักการ อนาคตเราจะต้องรู้ว่าการอ่านต้องมีการใช้งานเครื่องมืออย่างไรบ้าง เตรียมเนื้อหาอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงแนะนำเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ